ไปดูการสู้รบในพื้นที่ฉนวนกาซาถูกยกระดับขึ้นมาอีกครั้งค่ะเพราะว่ากองทัพของอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและตามด้วยการส่งกองทัพพร้อมกับรถถังเข้าไปปฏิบัติการภาคพื้นดินโจมตีเป้าหมายของกลุ่มติดอาวุธฮามาสในดินแดนของฉนวนกาซาทั้งตอนเหนือและตอนใต้ต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แต่มีรายงานว่าการโจมตีของอิสราเอลส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากที่สำคัญการโจมตีต่อเนื่องในครั้งนี้สร้างวิกฤตและหลายฝ่ายประเมินว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้นเพราะยังไม่เห็นทิศทางว่าจะฟื้นฟูฉนวนกาซาให้กลับมาดังเดิมได้อย่างไรเพราะตัวเลขผู้เสียชีวิต 3 วันพุ่งขึ้นเป็นกว่า 710 คนบาดเจ็บอีกกว่า 900 คน อิสราเอลค่ะได้หวนกลับมาโจมตีกาซาเป็นวันที่ 3 ทั้งทางตอนเหนือและตอนใต้รวมไปถึงที่เมืองข่านยูนิสโดยโจมตีทั้งทางอากาศและทางบก มีรายงานว่าผู้เสียชีวิตเพิ่มในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 91 คนทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตจากการที่อิสราเอลเริ่มทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในกาซา 3 วันมาอยู่ที่ 710 คนบาดเจ็บอีกกว่า 900 คน ถ้าไปนับรวมสงครามที่ลากยาวต่อเนื่อง 17 เดือนก่อนที่จะมีการหยุดยิงค่ะทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 49,000 คน กองทัพอิสราเอลได้รายงานว่ายังคงเปิดปฏิบัติการในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยเฉพาะปฏิบัติการภาคพื้นดินแบบเจาะจงเป้าหมายทางภาคเหนือและภาคใต้ของกาซาจุดประสงค์ของการใช้ทหารปฏิบัติการภาคพื้นดินคือการขยายเขตกันชนที่แยกระหว่างตอนเหนือกับตอนใต้ของกาซาโดยเขตกันชนนี้เรียกว่าระเบียงเนซาริม ขณะที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสค่ะออกแถลงการระบุว่าอิสราเอลได้ส่งทหารบุกภาคพื้นดินเข้าสู่ระเบียงเนซาริมซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกาซาครั้งใหม่หลังจากที่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครั้งแรกเมื่อเปิดฉากโจมตีทางอากาศตั้งแต่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาแถลงการล่าสุดของฮามาสยืนยันว่าฮามาสจะยังคงยึดมั่นข้อตกลงหยุดยิงและเรียกร้องให้กลุ่มประเทศตัวกลางรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองและเร่งเดินหน้ากระบวนการเจรจาเพื่อลดความสูญเสีย CCTV ของทางการจีนรายงานนะคะว่าตอนนี้ความหวาดกลัวได้เพิ่มมากขึ้นว่าสงครามกาซาจะหวนกลับมารุนแรงและนำมาซึ่งหายนะต่อชาวปาเลสไตน์อีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากที่ฮามาสค่ะได้เริ่มตอบโต้กลับอิสราเอลเป็นครั้งแรกในวันที่ 20 มีนาคมด้วยการยิงจรวดเข้าใส่อิสราเอล ขณะที่สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาที่ขาดแคลนทั้งอาหารและยารักษาโรคแล้ว ล่าสุดค่ะราคาอาหารในตลาดก็พุ่งขึ้นทันที เมื่ออิสราเอลได้ฟื้นสงครามรอบใหม่ ซึ่งเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาให้ย่ำแย่ลงไปอีก จากเดิมที่อิสราเอลได้ปิดกั้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่หลั่งไหลเข้าสู่กาซาตั้งแต่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ชายแดนกาซาถูกปิด สินค้าต่างๆเข้าสู่กาซาไม่ได้ ชาวปาเลสไตน์ก็เพิ่งอพยพกลับบ้านเรือนของพวกเขาในกาซาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ต้องประสบกับความยากลำบากในการซื้ออาหารประทังชีพ เพราะอาหารนั้นหายากและราคาก็แพงมากยิ่งขึ้น แซมโรสค่ะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการอาวุโสของ UNRWA หน่วยงานบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติ ได้ออกมาชี้แจงในวันนี้ 21 มีนาคม แสดงให้เห็นถึงวิกฤตเรื่องของการขาดแคลนอาหารในกาซารวมไปถึงปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข ตัวแทนของ UNRWA ระบุว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามอิสราเอลฮามาสเมื่อตุลาคมปี 2023 ที่ไม่มีความช่วยเหลือใดๆถูกส่งเข้าไปในกาซาและความพยายามในการวางระบบส่งมอบความช่วยเหลือที่องค์กรทำไว้ตลอดช่วงหยุดยิง 6 สัปดาห์กำลังพังทลายลง และทางองค์กรนั้นเหลือแป้งที่เป็นอาหารหลักของบรรดาผู้ประสบภัยในกาซาเพียงพอในการแจกเพียงแค่ 6 วันเท่านั้นค่ะ ส่วนทางสมาคมเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์ซึ่งเป็นองค์กรด้านมนุษยธรรมที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือทางการแพทย์และด้านมนุษยธรรมในกาซาก็ระบุว่าพวกเขาประสบปัญหาขาดแคลนเชื้อเพลิงทำให้รถในการกู้ภัยที่ใช้งานได้เพียงแค่ 23 คันจากทั้งหมด 53 คัน แล้วตอนนี้กำลังลำบาก ขังหลักที่ความช่วยเหลือต่างๆถูกระงับตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอิสราเอลแคชรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลระบุว่าอิสราเอลจะนำกำลังเข้าไปควบคุมพื้นที่ในฉนวนกาซาจนกว่าฮามาสจะยอมปล่อยตัวประกันที่ถูกจับเอาไว้ทั้งหมด แต่ฮามาสก็ได้ขู่ทันทีว่ายิ่งเปิดปฏิบัติการและปิดล้อมมากเท่าไหร่ นั่นจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวประกันนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก่อนหน้านี้อิสราเอลประเมินว่าจะมีตัวประกันอยู่ในกาซาอีกประมาณ 59 คน แต่ที่ยังคงมีชีวิตอาจจะอยู่ที่ประมาณ 24 คนเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ